ตอนนี้มาตรวจเช็คแก๊สกันนะครับ บรรยากาศอยู่ข้างนอก ครับค่าจะอยู่ประมาณ 500 559 ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกัน ดูที่ช่องแอร์ค่ามันจะอยู่ประมาณ 800 900 เรามาดูกันในส่วนของการตรวจเช็คนะ อันนี้อยู่ในห้องโดยสารนะ ไปดูที่ห้องเครื่องกัน ที่ผมเช็คเจอนะ เนี่ยนี่ช่วงหัวฉีด ขึ้นมาพันก็น่าจะมีการรั่วซึมตรงนี้เกิดขึ้นด้วย คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของอากาศทั่วไปเนาะอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ามันก็จะค่อยๆลดลง เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ500 จะได้กลิ่นแก๊สนะครับในห้องโดยสาร แต่ก็เมื่อกี้ไปเช็คหน้ารถมาแล้วก็ไม่มีอะไรรั่วออกมากลิ่นแก๊สมันเข้ามาในรถนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่800 กว่านะ ขับออกมาสักแป๊บนึงแล้วนะครับ ติดไฟแดงเรียบร้อยนะครับ ระดับก็ลดลง 600 กว่านะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่เข้ามาเป็น 900 นะ ก็ตัวแก๊สก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของการบันทึก